สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEARNERY นะคะ วันนี้เฟิร์นจะพาทุกคนไปตัดผมร้านที่เราจะไปเนี่ย เป็นช่างชาวเกาหลีเป็นคนตัดให้เรานะคะ ร้านชื่อว่า Do Dream Hair นะคะ เฟิร์นได้ทำการจองกับร้านไปแล้วนะคะ ร้าน Do Dream Hair นะคะ มีอยู่ สาม สาขานะคะ เฟิร์นมาทำที่สาขาอโศกนะคะ เป็นสาขาที่ สาม ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะ ช่วงเนี้ยเขามีโปรโมชั่นด้วยแบบลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นช่างเกาหลี แต่ว่าถ้าช่างไทยนี้จะราคาลดไปอีกนะ แล้วก็มีให้ตัดผมผู้ชายด้วยนะคะ มีใครสนใจไหมนะ ไม่มีสนใจเหรอ <laughs> เดี๋ยวให้ดูสภาพผมเฟิร์นก่อนนะคะ ผมเฟิร์นนี่คือแห้งแล้วก็แตกปลายหนักมากเลยนะคะ ก็น่าจะจากการทำสีแล้วก็ใช้ความร้อนนะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะเอาพวกที่แบบแห้งเสียออก แต่ว่าก็จะให้ช่างเขาอะช่วยออกแบบทรงผมให้เราด้วยนะว่าแบบเออ จะได้แบบเกาหลีประมาณไหนคะ หรือว่าจะได้เกาเหลาแทน โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ ร้านดูดีมนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ทุกคนเราเข้ามาแล้วนะ เขาก็จะให้กรอกชื่อเหรอ
자르시 면
อันนี้ถ้าตัด
พอกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีช่างชาวเกาหลีที่จองไว้นะคะ
ตรงปลายออกประมาณสองนิ้วจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้โอเคใช่ไหม
มาดูสภาพผมเราค่ะ
ได้
แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะ
음. 그 러면
ขอเริ่มประมาณนี้ค่ะ
คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขามีล่ามแปลให้ตลอดค่ะ
어, 지금 보니 까 layer를 너무 많이 하셔서
ตอนนี้ตรงปลายลูกค้าจะตัดบางนิดนึงนะคะ
음.
มี layer เยอะค่ะ
어차 피 이 인치 자르면 길이를 자르는 거기 때문에 layer 가 좀 없어지니까 이 layer 그냥 남아있 는 layer 그냥 부드럽게 연결만 해드리겠다 고.
เนี่ย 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 อันนี้ค่ะถ้าสมมติเราตัดขึ้นประมาณสองนิ้วที่ลูกค้าบอกได้ความยาวประมาณนี้นะคะแล้วก็ layer ตรงที่มันเคยมีอยู่ค่ะ
อย่างเฟิร์นนะคะไม่ได้เอาทรงผมไปให้เขานะคะ แต่ว่าจะให้ตัดปลายออกไปประมาณสองนิ้วนะ
มันจะหายไปนิดนึงเนาะ
เขาก็จะออกแบบทรงผมให้แล้วก็อธิบายรายละเอียดที่จะตัดค่ะจากนั้นก็จะไปสระผมต่อค่ะ
แล้วก็มันจะเหลืออยู่นิดนึงค่ะเดี๋ยวอาจารย์ทำตรงปลายผมให้มันดูแบบ smooth ขึ้นนิดนึงนะคะ ตรงปลายไม่ได้ตัดทื่อมากนะคะ
그치. 그러면 전체적으로만 하면 이 인치 자르시고 남은 layer 부드럽게 연결하 셔서
อ่า อันนี้ตัดออกสองนิ้วนะคะ แล้วก็เชื่อม layer ตรงปลายที่มันยังเหลืออยู่นะคะทำให้มัน smooth มากยิ่งขึ้นเนาะค่ะ
음. 그리고 side bang 턱선에 맞추시 고 구렛 나로 하시 고
แล้วก็ตัด side bang ประมาณตรงคางนะคะ แล้วอาจารย์ทำปลอยหวานให้ด้วยเวลาที่มัดผมจะได้สวยๆเนาะค่ะเดี๋ยวรอสระผมสักครู่นะคะ
어, 이렇게 할 게. 음.
เขามีบริการมาร์กมือให้ด้วยนะคะ ระหว่างที่ตัดผม แล้วก็มีเครื่องดื่มมาเสิร์ฟด้วยหนึ่งอย่างค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
길이 한 이 센티미터, 이 인치 잘랐고,
เราตัดความยาวออกไปประมาณหนึ่งนิ้วนะคะวันนี้
그 워낙 그 전에 layer가 많으셔서 그 layer 원래 있었던 것만 살짝 다시 수정해드렸다 고.
แสดงว่าก่อนหน้านี้ทรงผมลูกค้าค่ะ layer เยอะนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ตัดความยาวหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เก็บลาย layer ที่เคยมีให้มันสวยขึ้นนิดหน่อยนะคะวันนี้
음. 이제 layer를 더 없애고 싶으시면 계속 조금, 음, 조 금씩 조금 씩 길 이
แต่ถ้าอยากให้ layer หายไปเลยค่ะแนะนำว่าให้เรียงให้ยาวกว่านี้นะคะแล้วค่อยตัดออกทีละนิดทีละนิดจะดีกว่านะคะ
길이를 자르 시면 된다 고. 오늘 사이드백 이렇게 또 만들 어드렸 는 데
แล้วว่าไซส์แดงวันนี้นะคะ จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ
어떠신지?
โอเคไหมเอ่ยด้านหน้าโอเคไหมคะทรงผมโอเคอยู่ใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ได้ทรงผมแบบเกาหลีที่ถูกใจคือเขาตัดแบบรายละเอียดสวยมากเลยทุกคนแล้วเขามีตัดแบบเวลาเขาจะถามด้วยนะว่าเราแบบมัดผมบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีตัดตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลยถูกใจมากนะคะ แต่ว่าเขาบอกแนะนำให้ไว้ผมยาวแล้วมาตัดอีกทีนะคะนี่ใครสนใจนะคะก็มาได้ร้านนี้เลย Dream Hair นะคะ เดี๋ยวถ่ายด้านหลังให้ดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Stay a minute. Stay a minute.